Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่จะช่วยในเรื่องของการขจัดศัตรูและเสริมดวงในเรื่องของการคบเพื่อนและผูกมิตรอีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของมวลสารที่นำมาประกอบเป็นองค์พระอีกด้วยครับนั่นก็คือพระไพรีพินาศพระไพรีพินาศนั้นเป็นพระนามของพระพุทธรูปซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่เก๋งบนชั้น2ด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ใหญ่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครเมื่อราวพุทธศักราช 2391 มีผู้นำมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 4 ซึ่งขณะนั้นพระองค์ยังทรงผนวดอยู่และพระไพรีพินาศองค์นี้ได้ทรงแสดงอภินิหารให้ปรากฏอิริชาติศัตรูที่คิดปองร้ายพระองค์ก็มีอันต้องพ่ายแพ้ภัยตนเองพระองค์จึงทรงโปรดให้ถวายพระนามของพระพุทธรูปองค์สำคัญนี้ว่าพระไพรีพินาศนั่นเองครับโดยมีหลักฐานเป็นกระดาษซึ่งพบในพระไพรีพินาศเจดีย์มีอักษรเขียนว่าพระสถูปเจดีย์ศิลาบัลลังก์องค์จงมีนามว่าพระไพรีพินาศเจดีย์เทินและอีกด้านเขียนว่าเพราะตั้งแต่ทำแล้วมาคนไพรีก็วุ่นวายยับเยินไปโดยลำดับหลักฐานดังกล่าวครับได้ค้นพบเมื่อวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 ระหว่างการซ่อมแซมพระเจดีย์ 96 ปีที่วัดบวรนิเวศวิหารครับซึ่งนี่เองจึงเป็นที่มาของชื่อพระไพรีพินาศนั่นเองซึ่งพระไพรีพินาศนั้นเป็นพระพุทธรูปศิลาขนาดย่อมมีหน้าตักกว้างประมาณ 33 เซนติเมตรและมีความสูงถึงปลายรัศมี 53 เซนติเมตรครับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้มีพระวินิจฉัยในสารสมเด็จว่าพระไพรีพินาศนั้นเป็นพระพุทธรูปแบบมหายานปางประทับนั่งประทานอภัยกล่าวคือมีพระพุทธลักษณะเหมือนพระปางมารวิชัยหัตถ์ขวาที่วางอยู่บนพระชานุขึ้นผู้ที่ห้อยบูชาพระไพรีพินาศนั้นถ้าหากว่ามีผู้ใดคิดอาฆาตมาตร้ายกับผู้ที่ห้อยบูชาผลที่คิดร้ายนั้นจะสะท้อนกลับไปยังตัวผู้นั้นอย่างไม่คาดฝันและพระไพรีพินาศมีชื่อเสียงมากในการป้องกันศัตรูผู้ที่มาตร้ายทุกอย่างไม่ว่าศัตรูนั้นจะเป็นคนเป็นผีเป็นปีศาจหรือเป็นสิ่งใดๆก็ตามนะครับถ้าหากว่าคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปเสมอแม้แต่คนที่ทำขุนไสยเวทมนต์หรือคนที่ทำมนต์ดำก็จะสะท้อนกลับไปในทันที แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งประการครับสำหรับผู้ที่ห้อยบูชาพระไพรีพินาศจะต้องไม่เป็นผู้ที่คิดร้ายต่อผู้อื่นด้วย เพราะถ้าหากว่าห้อยพระไพรีพินาศแล้วไปคิดร้ายทำร้ายผู้อื่น ผลร้ายนั้นก็จะกลับมาเล่นงานตัวเอง ซึ่งพระไพรีพินาศนั้นนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่คิดร้ายใคร ไม่อาฆาตจองเวรใคร และเหมาะสำหรับผู้ที่มีศัตรู หรือคนที่ไม่มีศัตรูก็สามารถที่จะห้อยได้ครับ เพื่อป้องกันในด้านการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ บางที่อาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นผ่านไปผ่านมา สิ่งร้ายนั้นก็จะได้สะท้อนออกไปนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาพระไพรีพินาศของร้านวรันธรท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ